คณะกรรมการแหล่งน้ำที่ดูแลเรื่องการบริหารจัดการ ซึ่งอันเนี้ยก็คือเป็นวัตถุประสงค์หลักนะครับ เราไม่ได้ให้ปลาอย่างเดียวนะครับ เราให้เบ็ดไป หมายถึงว่าเขาจะได้มีเครื่องมือทำมาหากินนะครับ ตอนนี้ ชาวบ้านหรือว่าประชาชนใน ทำนบปลาห้วยวังเบนเนี่ยก็สามารถที่จะเพาะพันธุ์ปลาเป็นชุดเพาะปลาเคลื่อนที่ได้นะครับก็สามารถจะเติมพันธุ์ปลาลงในแหล่งน้ำนี้ได้นะครับ อันนี้ก็ทำให้มีรายได้มาเข้ามาในตลอดต่อเนื่องทั้งปีนะครับ ก็เป็น ความสุขอันหนึ่งที่เห็นว่า ประชาชนหรือราษฎรหรือเกษตรกรสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ และก็คิดว่าบริหารจัดการต้นทุนทรัพยากรที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนเนี่ยถือว่าเป็นความสำเร็จของกรมประมงด้วยส่วนหนึ่งครับ
โครงการที่ กรมประมงทำเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จจะมีการขยายโครงการแบบนี้ไปในแหล่งน้ำอื่นๆหรือยังไงบ้างครับ
ครับก็มีความตั้งใจที่จะขยายให้มากขึ้นนะครับ แต่ว่าในข้อจำกัดเรื่องงบประมาณที่เราได้รับอยู่ขณะนี้ก็สามารถขยายได้ประมาณ20แห่งเพิ่มเติมจาก ต่อปีนะครับ คือเราจะดูแลต่อเนื่อง ตั้งแต่ต้นนะครับ ตั้งแต่ปี 60 ถึงขณะนี้เรามีโครงการที่ดูแลอยู่ 120 โครงการในแหล่งน้ำนะครับ แล้วก็ทุกๆปีก็จะเพิ่มขึ้นอีกแหล่งละ 20 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในหลายจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้เห็นความสำคัญนะครับ ก็เอาโครงการเหล่านี้ไป ใช้งบของจังหวัดในการที่จะพัฒนาเพิ่มเติมมากขึ้น ซึ่งก็หลักการเดียวกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างจากที่กรมประมงทำก็นับว่าเป็นการขยายผลที่ดีนะครับกรมประมงก็คิดว่าเป็นความร่วมมือระหว่างกรมประมงและก็ส่วนภูมิภาคนะครับ โดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีส่วนผลักดันสนับสนุนด้วยนะครับ
สุดท้ายครับคำถามสุดท้ายวันนี้ลงพื้นที่ที่จังหวัดอุดรธานีอยากจะฝากหรือว่าขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานียังไงบ้างครับสำหรับชาวบ้านที่วันนี้มาร่วมโครงการกับทางประมงครับ
ครับก็ฝากขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ โดยเฉพาะการเข้ามาร่วมกัน เราได้บรรยากาศของสังคมไทยกลับคืนมานะครับ การมีส่วนร่วมกันในยามที่เรามีความทุกข์จากโควิด-19 แต่เมื่อสถานการณ์ผ่อนคลายนะครับ วันนี้เราก็ได้มีกิจกรรมซึ่งได้ทำร่วมกันที่เราเคยทำกันมานะครับ แต่ยังไงก็ตามราชการก็ดูแลเรื่องของมาตรการเรื่องสุขอนามัยเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของโรคโควิดอย่างดีมีการคัดกรองนะครับ เห็นความสุขของประชาชนแล้วผมก็ชื่นใจนอกจาก ที่ อำเภอประจักษ์ศิลปาคมแล้วเดี๋ยวผมจะไปที่อำเภอไชยวานนะครับ ไปดูโครงการแปลงใหญ่ ซึ่งก็เป็นอันหนึ่งที่ เกษตรกรมีส่วนร่วมรวมกันผลิต เพื่อจะได้ผลผลิตมาจำหน่ายร่วมกัน และก็สร้างมาตรฐานการผลิตสร้างมาตรฐานการเลี้ยงนะครับ ร่วมกันเราได้รับงบอุดหนุนจากภาครัฐบาลมาในการที่จะพัฒนาเทคโนโลยี และก็นวัตกรรมในการผลิตด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินทางไปต่อ ซึ่งก็ทราบว่าก็เป็นความสำเร็จของอีกกลุ่มหนึ่งนะครับในจังหวัดอุดรธานีครับ